หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งนะครับ วันนี้เรามารับชมในข่าวของ Nubank นะครับ Nubank เนี่ยนะครับก็เป็น เป็นอ่า เป็นธนาคารหนึ่งแล้วกัน ที่ Warren Buffett นะครับ ทุ่มมากับหุ้น วี ไอ ตัวนี้ นะครับ ซึ่ง Warren Buffett ก็ ก็ทุ่มกับธนาคารนี้นะครับ เพราะว่าธนาคารนี้ อ่าได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับคริปโต โดยเฉพาะเรื่องของฟินเทคนะครับ แล้วก็มี สาขาเนี่ยทั่วลาตินอเมริกานะครับ แต่ point หลักๆเนี่ยเขาน่าจะอยู่ทางบราซิลมากกว่า คือ Nubank ตอนนี้เขาพยายามที่จะขยายเรื่องของการบริการของคริปโตนะ นะครับ ก็มีการเพิ่ม altcoin อีก ห้า เหรียญนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตามสื่อของ Litecoin นะนะของบราซิลนะครับ เขาก็บอกว่ายังมี Polkadot หรือ Dot นะครับ Avalanche หรือ เอ แวก Stellar Lumen หรือ เอ็กซ์ แอล เอ็ม แล้วก็ Arbitrum เอ อาร์ บี แล้วก็ โอ พี Optimism นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับว่า Nubank เนี่ย เขาก็พัฒนาตัวของแอปพลิเคชันนะครับ ให้บริการเกี่ยวกับแอปพลิเคชันทางการเงินในธนาคาร เพราะว่าในลาตินอเมริกามันมีหลายที่ที่คนไม่สามารถที่จะเข้าถึงธนาคารนะ ที่เป็นสาขาได้นะครับ ก็เพราะว่าเป็นประเทศแบบแบบโลกที่สามนะ ก็การบริการก็เลยไม่ได้ทั่วถึงนะครับ ดังนั้นก็เป็นสายตาที่เฉียบแหลมของ Warren Buffett เหมือนกันนะครับ ที่ ตัวเองอ่ะปฏิเสธเรื่องของ Bitcoin แต่แกไม่เคยปฏิเสธเรื่อง Altcoin นะ แกบอกแกจะลงทุนกับ Altcoin มากกว่านะครับ ก็น่าจะเป็นสินทรัพย์พวกนี้ด้วยนะครับ พวก Polkadot พวก อ่า เอ แวก พวก อ่า Arbitrum อะไรพวกนี้นะครับ แก ถนัดสายนี้มากกว่า ไม่ถนัดสายทองคำนะครับ ถนัดสายหุ้น นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขามีรายละเอียดเสริมอย่างเช่น Nubank เนี่ย เขาก็น่าจะมีการบริการค่าคอมมิชชั่นในการขาย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในเวลา สี่ สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ก็เตรียมละ ที่จะ มีเหรียญพวกนี้เข้ามาเพิ่มพอร์ตการลงทุนของเขา โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission New Moon VIP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Nubank จะเป็นตัวช่วยเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้